เตรียมปลูกหญ้าเนเปียนะครับ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียที่ หมักแช่น้ำไว้นะครับ ดูการแตกกอ สนใจนะครับท่อนละ1 บาทนะครับ นี่โอ้กำลังสวยนะครับ สำหรับวิธีการปลูกนะครับ ตอนนี้ เนี่ยขุดหลุมไว้นะครับ เราจะปลูกหลุมละ4ต้นนะครับ ให้ มีส่วนหนึ่ง โผล่ขึ้นเหนือพื้นดินนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปลูกแนวเฉียง พยายามให้หน่อขึ้นด้านบนนะครับ โอ้ <laughs> วางกล้องไม่โดน อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน่อเนี้ย ให้มันหันขึ้นบน ประมาณนี้นะครับ เอาขึ้นสูงๆก่อน ประมาณนี้ สี่หน่อนะครับ แล้วก็ คลุมเลยครับ ไม่ต้องคลุมเยอะนะครับ ก็ให้แต่รากมันติดพื้นเนี่ย จริงๆก็ใช้ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ วิธีปลูกหญ้าเนเปีย ทางร้านของเราไม่ได้ขายแค่หญ้าเนเปียนะครับ มีทั้งหญ้าหวานหญ้านรกจักรพรรดินะครับ เนเปียแค่มีหมดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลูกค้าสนใจชนิดไหนก็สั่งมาได้นะครับ ท่อนละ1 บาททั้งหมดนะครับ มีทั้งขายใน Facebook และ Shopee Lazada นะครับ หรือ โทรเบอร์ติดต่อนะครับ ที่จะแปะไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับ เนี่ยวิธีปลูกก็แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ ที่ปลูกสีต้นเพราะว่า มันจะได้ขึ้นสวยนะครับ ขึ้นทีเดียวจะสวยเลย ขึ้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ นะครับ แล้วก็ เนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ นี่ การขุดหลุมปลูกนะครับ หลุมลึกประมาณ 13 เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างประมาณ 15-20 แล้วก็ระยะห่างประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ของ หลุม ที่จะปลูกหญ้า เนเปียนะครับ จริงๆปลูกได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียหรือ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์นะหรือเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าก็ได้นะครับ จริงๆเราสามารถตัดท่อนพันธุ์แล้วไปปลูกเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาหมักไว้ก็ได้ แต่ถ้าหมักไว้อัตราการเจริญเติบโตนะครับ อัตราการงอกเนี่ย ก็คือปลูกเนี่ย มันจะโตเร็วนะครับ แล้วก็จะสวยด้วยนะครับ จริงๆลูกค้าถ้าสนใจสั่งมาเนี่ย เราสามารถ ทำแบบนี้ให้ก็ได้ก่อนนะครับเราจะหมักให้จนขึ้นราก ให้ได้ก่อนก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะครับลูกค้าสั่งจากทางเราเนี่ย แนะนำอยากจะให้เป็นท่อนพันธุ์ที่ตัด สดใหม่เลย โดยไม่ผ่านการหมักนะครับ เพื่อที่หน่อเขาจะได้ไม่หักนะครับ ตัวนี้จริงๆหักมันก็ขึ้นใหม่ได้นะแต่ว่าถ้าจะให้ดีไม่ให้หักมันจะดีกว่านะมันจะเติบโตได้ดีนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะก็ โทรมาได้ที่ 0984080472 นะครับ ที่พูดเร็วไม่ใช่อะไร แปะเบอร์ไว้อยู่นะครับ แปะลิงก์ไว้อยู่นะครับก็โทรหรือติดต่อมาทางเพจ ทาง Shopee ของเรานะครับสมาน 9977 นะครับ หรือทางเพจหญ้าหวานอิสราเอลศรีสะเกษยโสธรนะครับ เพจ Facebook YouTube ก็มีนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เนี่ยให้ดู